กระบวนการกรอเส้นไหม การกรอเส้นไหมคือการเตรียมเส้นไหมก่อนที่จะนำไปทำในกระบวนการอื่นต่อไป การกรอเส้นไหมมีหลายลักษณะ คือ การกวักเส้นไหมจากกงใส่อัก การกรอจากอักใส่หลอด หนึ่ง การกวักเส้นไหมจากกงใส่อัก คือการนำเส้นไหมที่ใส่เข้าไปในกงที่ทำจากไม้ จากนั้นขยายเส้นไหมให้กระจายตัวมากที่สุด เพื่อไม่ให้เส้นไหมพันกันหรือติดกัน ในขณะที่กวักเส้นไหม ดึงเส้นไหมจากกงใส่ในอักไม้ และหมุนอักไม้ เพื่อดึงเก็บเส้นไหมจากกงใส่อัก สอง การกรอเส้นไหมจากอักใส่หลอด การกรอเส้นไหมจากอักใส่หลอด คือการกรอเส้นไหมใส่หลอดผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่าใน เพื่อนำเส้นไหมไปตีเกลียว หรือนำไปควบเกลียว โดยการมัดเส้นไหมติดกับหลอด จากนั้นหมุนเก็บเส้นไหมในหลอดไหม